รายการคนสำคัญของทัพไทยวันนี้นางสาวอิสริยกรอินทรชดจะพาไปรู้จักกับนางสาวสุพรรษาเจียมบรรจงหรือว่าน้องนิง้งนักร้องสาวมากความสามารถจากแผนกดนตรีกองดุริยางสำนักสวัสดิการทหารที่มีความฝันอยากรับราชการทหารจนประสบความสำเร็จได้บรรจุเป็นนายทหารประทวนใหม่ในปัจจุบันค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะไปอยู่กับนายทหารชันประทวนน้องใหม่ของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะเดี๋ยวให้นานำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนายสิบนักเรียนหญิงสุพรรษาเจียมันจงค่ะค่ะอยากจะสอบถามนะคะว่านี่เป็นการสอบครั้งแรกหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะจริงๆก่อนหน้านี้มาเข้ามาอยู่ในบ้านของกองชากรกังพันโดยการเป็นพนักงานราชาการมาก่อนแลวหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้สอบเป็นนายสิบอะค่ะก็คือสอบได้เป็นนายทหารชั้นประทวนค่ะแล้วสอบเข้ามาในตําแหน่งอะไรคะสอบเข้ามาในตําแหน่งนักร้องค่ะของกองดุยาน <c oughs> สำนักสงฆ์การอาหารค่ะมีความสามารถมากเลยสวยแล้วยังเก่งอีก <c oughs> <c oughs> แล้วก็อยากสับสับถามน,นะคะว่า ภูมิใจไหมคะที่ได้มาเป็นข้าราชการแบบเต็มตัวแล้วภูมิใจมากๆาเลยคะ่ะนอกจากนั้นก็คือครอบครัวค่ะคือภูมิใจมากๆครอบครัวเนี่ยอยากให้เป็นข้าราชการและอีกอย่างหนึง่งนอกจากรอกเหนือจากการเป็นข้าราชการแล้วอะค่ะยังได้ทํางานในสิ่งที่ตัวเองรักก็คือการร้องเพลงก็คือ รู้เหมือนกันว่าสังคมทหารแล้วนอกจากการส่งออกแบบไปรบต่างๆเนี่ยจริงๆทหารเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความหลากหลายในเรื่องของอาชีพ mm hmm. ในวงการของทหารนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่าเป็นช่างตัดผมเป็นแบบโหโยังมีอีกบ้างอะไรที่เรามไม่รู้ดันขับมนีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบหลายนแขนงมากเลยใช่แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในในกองทัพอะคา่ะแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ได้คิดว่าเออวันหนึ่งการร้องเพลงของเราอะ่ะจะทําให้เราอะ่ะมาสู่เส้นทางของการในข้าราชการได้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่เรช่วยให้ กองทัพของเราเนี่ยมีความ mm hmm. เขาเรียกว่าอะไรมีความจเจริญก้าวหน้าต่อไปค่่แล้วก็อยากจะให้นิ้งนะคะฝากถึงกําลังพลที่ยังไม่ได้สอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการเต็มตัวให้กําลังใจกําลังพลเลยคะ่ะค่ะส่วนหนึ่งก็อยากเป็นกําลังใจนะคะให้กับคนที่มีความฝานันมีเป้าหมายอยากเป็นราชการเดี๋ยเป็นอยากเข้ามาเป็นข้าราชการหรือว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกับกองประชาการกองทัพนะคะ mm hmm. ไม่ว่าท่านจะมีความสามารถทางด้านไหนเ mm hmm. ชื่อว่า ทุกโอกาสทางกองทัพเาเนี่ยเปิดรับอยู่เสมอนะคะไม่ว่าท่านจะทําอะไรอยู่ลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะชาค่วันนี้ขอบคุณนิ่มากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับกําลังคนทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ